สวัสดีครับ อยู่กับพ่อน้องคุณคือเอาครับ คลิปนี้พ่อน้องคุณสิพาเฮ็ดอ่อมไข่ผำครับพี่น้อง เฮ็ดอ่อมใส่หมูเนาะครับเนาะเฮ็ดกินแซ่บๆครับ ไปครับไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นหมูติดมันครับหมูติดมันพ่อน้องคุณซื้อมาเนาะครับเนาะ เอามาอ่อมใส่ ไข่ผำครับอันนี้เป็นไข่ผำที่พ่อคุณซื้อมาจากตลาดคือกันนะครับ มาอ่อมใส่ใบยะนางครับ น้ำข้นๆนะครับเนาะสดครับพี่น้อง แซ่บครับ เพิ่มความหอมด้วยใบผักอีตู้นะครับเนาะ ใบแมงลักนั่นเองครับพี่น้อง ใส่เพิ่มความหอมเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อทุกคนก็จะตำเครื่องครับตำเครื่องอ่อมก่อนนะครับพี่น้อง ก็จะมีพริกแห้งคือเก่าแล้วครับ แล้วก็พ่อทุกคนใส่ใบมะกรูดหอมแดงครับ ตะไคร้คือเก่าครับ เอามาซอยเอามาทุบซอยก่อนนะครับเนาะมันจึงตำได้ง่ายๆครับพี่น้อง ตำจนละเอียดครับ ตำละเอียดได้ที่แล้วพ่อน้องคนก็จะไปหั่นใบยะนางต่อเลยครับ หั่นเอาน้ำใบยะนางไป แกงใส่เนาะครับเนาะ ข้นๆครับพี่น้อง น้ำใบยะนางพ่อน้องคุณก็ได้แล้วครับ พ่อน้องคุณก็จะไปกรองเอาเศษใบยะนางที่เป็นเศษเนาะครับเนาะออกให้เบิดครับ แล้วก็จะได้มาเป็นน้ำใบยะนางแบบนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปพ่อนุคุณก็จะขึ้นเตาแกงเลยครับ พ่อนุคุณใส่เป็นกระทะเนาะครับเนาะแกงผำครับ พ่อนุคุณก็จะเอาเครื่องมาผัดใส่น้ำมันจากหน่อยคือเก่าครับเพิ่มความหอมนะครับเนาะ ผัดให้หอมๆกินฉุนๆแล้วก็แม่นละครับพี่น้อง กินฉุนได้แล้วก็พ่อนุคุณก็จะเอาหมูลงเลยครับ หมูที่หั่นไว้นะครับเนาะ เอาลงขวาจนหมูสุกพุ่นละครับ พอหมูสุกแล้วก็พ่อนุคุณก็จะ เอาน้ำใบยะนางลงเลยครับ พ่อนุคุณก็จะปล่อยให้มันเดือดให้มันเคี่ยวจน น้ำใบยะนางสุกพุ่นนะครับเนาะ น้ำก็สิเริ่มข้นๆครับพี่น้อง ฟดได้โดนเติบเนาะครับเนาะ พ่อนุคุณก็จะเอา ผำลงเลยครับ พอเอาผำลงพ่อนุคุณจะปล่อยให้ฟดนะครับเนาะ ฟดจนผำ สุกพุ่นละครับ พ่อนุคุณก็จะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกอ่อนครับ ใส่เป็นลูกโดดเนาะครับเนาะ ปล่อยฟดทิ้งไว้คือเก่าครับ ฟดจนรู้สึกว่าน้ำข้นๆหมดแล้วครับพี่น้อง พอทุกคนถึงจะเริ่มปรุงนะครับเนาะ ปล่อยฟดไว้โดนเติมครับพี่น้อง จนน้ำเริ่มแห้งไประดับหนึ่งนะครับ พอทุกคนก็จะเริ่มปรุงครับ อันนี้ก็ เป็นปลาแดกต้มนะครับเนาะ รสดีครับ น้ำปลาลงไปเลยครับพี่น้อง ชูรสครับ เพิ่มความนัวเนาะกลมกล่อมครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็ จะขอชิมครับ พ่อน้องคุณก็จะขาดเค็มแน่อยู่ครับจางอยู่ครับพี่น้อง ก็เลยเพิ่มน้ำปลาลงไปครับน่าจะแซ่บเลยครับพี่น้อง ขาดเค็มนิดเดียวเองครับ พ่อน้องคุณขอชิมอีกครับ รสชาติเป็นอันแซ่บครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายพ่อน้องคุณก็จะใส่ใบผักอีตู้ลงไปเลยครับ พอใส่ปุ๊บกลิ่นหอมก็ขึ้นมาเลยครับพี่น้อง หอมขนาดครับ อ่อมผำพ่อน้องคุณก็เป็นอันเสร็จครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขุนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุณเฮ็ด อ่อมผำครับอ่อมผำใส่หมูติดมันเนาะครับเนาะ เอามากินข้าวซุ่มพ่อพี่น้องครับ มาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ ก่อนกินพ่อน้องคุณก็ขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขุนครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุณเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุณเก้าครับ และก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุณนะครับเนาะมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุณครับ มื้อนี้เป็นข้าวเจ้าพี่น้อง อยากกินราดข้าวเจ้าลองมือครับมันลองนะครับ มื้อนี้อยากอยากกินข้าวเจ้าแล้วครับพี่น้องมาครับ กินที่ใดมันแซ่บไปนำกันได้นะครับพ่อน้องคุณก็เลยเปลี่ยนมาเป็นข้าวเจ้ามื้อนี้ครับ อืม แซ่บพี่น้อง พ่อน้องคุณบ่ได้ออกไปไสครับมื้อนี้ครับ ยาก <laughs> เฝ้ามีธุระ สิไปข้างหน้าอยู่ครับพี่น้องเนาะ อืม มื้อนี้ก็เลยมากินซุ่ม พ่อพี่น้องอยู่หลังบ้านนะพี่น้อง อืม อ๋อลูกโดดเผ็ดพี่น้อง อืม เดี๋ยวสิมีเสียงรถแล่นนะพี่น้อง อืม อืม ผักก็สิมีแต่ผักอีตู้นะไปนำเพิ่นนี่ได้นะพี่น้อง เข้ากันขนาด อืม อืม นก <laughs> เป็นห้องเนี่ยเขาไม่ดีขนาดนี้เสียงแหลมๆนะพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยครับ บ่ย่านครับบ่ไป อืม แซ่บพี่น้อง เมนูนี่เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ มีแต่แม่เพิ่นเฮ็ดสู่กินเนาะ เพิ่นคุณเฮ็ดกินเองครั้งแรกครับ ขออนุญาตขออภัยครับพี่น้อง <laughs>